สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชตแฟมิลี่ค่ะ พามาอัปเดตต้นบอน Black Magic ค่ะ บอน Black Magic ของเราก็ ซื้อน้องมาได้ สองเดือนครึ่งแล้วค่ะสองเดือนครึ่งละดู ซื้อมาสองร้อยบาทค่ะเนี่ยค่ะ แตกไหลแตกหน่อได้สิบหน่อแล้วค่ะเนี่ยค่ะ เราปลูกด้วยกะละมังเนาะเราก็ม้วนค่ะม้วนม้วนเอาไว้ในกะละมังแบบนี้รากเขาก็ลงแล้วค่ะนี่เห็นไหมรากเยอะมากๆรากเยอะมากๆเลยค่ะนะคะ นะคะ แตกรากแล้วแล้วก็มีหน่อเล็กๆแล้วค่ะ อันนี้เป็น เป็นอะไรเอ่ยเป็นใบ นะคะ เป็นสิบเลยค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชม นี่ถ้าคุณผู้ชม เพาะเลี้ยงไว้ขายเนาะเนี่ยค่ะ เอาใส่กะละมังยิ่งลูกใหญ่เท่าไหร่ เขาก็จะมีพื้นที่ให้เราได้ม้วนแล้วก็เอาหน่อของน้องเนี่ย วางไว้แบบนี้เขาก็จะได้แตกรากแตกหน่อให้เราเร็วค่ะเนี่ยค่ะ ป้าบัวซื้อมาก็ ซื้อกะละมังมาปลูกเลยค่ะเนี่ยค่ะซื้อกะละมังมาเลี้ยงเลยนะคะ ก็แตกหน่อให้เยอะมากๆค่ะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ค่ะสิบสี่หน่อแล้วค่ะเนี่ยค่ะสิบสี่หน่อ เนี่ยค่ะให้หน่อใหญ่ๆแบบนี้ค่อยค่อย ขยายปลูก ใส่กระถางอื่นค่ะเพราะว่า เขาจะได้มีราก ได้ยาวรากได้เยอะเราถึง ค่อยขยายเออค่อยย้ายปลูกลงกระถางอื่นค่ะเนี่ยค่ะอันนี้ยังค่ะยังต้นเล็กอยู่เนาะอันนี้ต้นเล็กอยู่เนี่ยค่ะ ซื้อมาครั้งแรกนี่ก็สามต้นแบบเท่านี้ละค่ะสามต้นแบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะแต่มันต้นเล็กเนาะซื้อมาครั้งแรกมันต้นเล็กเนี่ยค่ะ สองเดือนครึ่งละเขาก็ให้หน่อ เราเยอะแยะปานนี้เลยค่ะเนี่ยค่ะ เยอะแยะขนาดนี้เดี๋ยวอีกประมาณสัก หนึ่งเดือนเนาะให้เขาโตกว่านี้เราก็จะย้ายใส่ กระมัง เพื่อให้เขาโตค่ะจะได้มีสารอาหารกินเยอะๆค่ะนะคะ ชอบค่ะชอบความสวยงามของเขานะคะคุณผู้ชมนะคะ เป็นบอนต้นใหญ่นะคะต้นสูงใหญ่ ถ้าเราปลูกใส่กระมังใหญ่หรือว่าใส่อะไรก็ได้หรือปลูกลงดินก็ได้เขาจะใหญ่แล้วก็ สวยงามค่ะ เป็นบอนแบบปลูกตากแดดค่ะตากแดดตากแดดแล้วจะมีใบสีดำสวยงามค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ ชอบค่ะ ชอบว่าเขาก้านของเขาสีดำใบสีดำสวย แล้วก็แตกหน่อได้เร็วมากๆนะคะ แตกหน่อได้เร็วมากๆ เหมาะสำหรับคนที่ว่านำมาเลี้ยงเพาะขยายไว้ขายค่ะนะคะ ป้าบัวก็ จะขยายไว้เรื่อยๆ ถ้ามีคนซื้อก็ขายค่ะ มีคนซื้อก็ขาย ก็จะขายไม่แพง จะขายไม่แพง ก็จะขายตามแบบเขามาซื้อที่บ้านค่ะ เพราะว่าอย่างส่งอย่างอะไรนี่เราก็ ไม่มีเวลาที่จะทำตรงนั้น ขยายไว้ถ้ามีคนซื้อก็ขายค่ะ ขาย นะคะ ปลูกง่ายดูแลง่ายไม่ต้องได้อะไรมากมาย ดูแล ดินก็เป็นดินทุ่งนาค่ะ ดินทุ่งนาก็ชอบดินแบบนี้เนาะ แล้วก็ ให้น้ำเขา ให้ชุ่มฉ่ำ เห็นบางคนเขาก็ปลูกไม่ได้ใส่น้ำแบบนี้ค่ะ บางคนเขาก็ปลูกใส่กระถางธรรมดา ค่ะ ป้าบัวหล่อเลี้ยงด้วยน้ำค่ะนะคะ สวยงามค่ะ เขาบอกว่าเป็นบอนใหญ่นะ ป้าบัวก็เพิ่งเห็นนี่แหละ เขาบอกว่าเป็นบอนต้นใหญ่ แต่ไปซื้อมาตอนซื้อน่ะ แม่พันธุ์เขาก็ยังไม่ใหญ่ค่ะ ยังไม่ใหญ่มาก แล้วก็เขาก็ขยายไว้ ก็ยังไม่เยอะเนาะที่ไปซื้อที่ร้านเขา ค่ะ ลองหามาเลี้ยงดูนะคะ แบบเนี่ยค่ะ เป็นบอนแบบตระกูลเนี้ยค่ะ สวยงามเลี้ยงง่ายค่ะนะคะ ก็พามาอัปเดตต้นบอน Black Magic ค่ะ ที่ป้าบัวซื้อมาเลี้ยงไว้สองเดือนครึ่งแล้วชอบค่ะ ก็เลยจะมาแบ่งปันให้กับ เพื่อนๆนะคะ